ตัวจริงน่ารักกว่าเยอะ
เออใช่เหรอ
ใช่
แต่เป็นแฟนแล้วนะ
อ้าวมีแฟนแล้วเนี่ย
โอเคครับ
ไม่เป็นไรพี่เข้าใจ
เราเป็นพี่น้องกันก็ได้ไม่ซีเรียสหรอก
เพราะพี่ก็มีแฟน
เอา
พี่ก็อยู่
โอ้เกินพี่เกิน เกิน
สวัสดีน้อง
ไม่คือแบบพี่ยังคบกันไม่นานไงพี่คบกันยังไม่ถึง2 อาทิตย์เลยแล้วเขาก็แบบ
อ๋อ
เปลี่ยนไปอะไรประมาณเนี้ยพี่เลยไม่ชอบ
อุ้ยเปลี่ยนไปด้วยเหรอโอ้ไม่เป็นไรเนาะไม่เป็นไรเนาะ
ก็แบบ ไม่ได้อยู่ใกล้กันไงคนละจังหวัดก็เลยแบบไม่ค่อย
ได้แค่เพื่อนก็ดีเท่าไหร แม้จะได้แค่เพียงใกล้กัน
เศร้าแล้วอ่ะน้องมีแฟน
เหมือนเมื่อก่อนกูฟังเพลงนี้บ่อยมากเลยอะ
ใครคนนั้นคงไม่ไหว
แล้วอ่ะ
ช่วยไม่ได้เธอรักเขาก่อน
ใช่น้องรักเขาก่อน
ฉันต้องซ่อนอาการมากมาย
อื
น้องน่ารักมาก
ไม่
มเศร้าแล้วอ่ะ
ให้เธอรับรู้ได้จากสายตา
แต่วันนี้
ขอโทษ ขอโทษที่ทำเธอเสี
ขอโทษที่ทำเธอเสียใจ
ยใจ
เพลงนี้คิดถึงแฟนเก่า
โอ้ย ฉันจำผิดไปแล้วจ
ผิดไปแล้ว
ริงๆ ฉันจำพลาดไป
ฉันทำพลา ดไป
ก็ไม่รู้ต้องทำยังไงกลับมา
ยัง กลับมา
ความรู้สึก
ความ สึก
ของเธอ
ขอ งเธอ
เจ็บเกินจะเยียวยา
ใจ
ยังไปไม่ถึง
คือแบบ
อะไรนะมึง เสียงกูตลกมากเลยใช่ไหม
ฉันเป็นคนผิ
ถึงได้หัวเราะเนี่ย ใช่
ด
กูตลกน้ำใจที่สุดเลย
ทำให้ เสียน้ำตา
แต่ทำไมอ่ะ ร้องเพลงเจียน่ารักจะตาย
อาจจะเสียเวลา แต่หากมันย้อนคืนเธอกลับมา
แต่หากเธอย้อนคืนมา
ฉันยอ
ฉัน ยอม
ม
รักฉันยังอยู่แต่ไม่รู้เธอต้องการไหม
แต่ไม่รู้เธอต้องการไหม
ใส่หมวกไปไหนก่อน
เฮ้ย โอเคพี่งั้นผมไปแล้ว
แฟนมาแล้วใช่ไหม
แฟนมาที่ไหนแฟนพี่อะไรมาแล้วหรือเปล่า
พี่ไม่มีแฟนพี่หรอก
เอ้ยไม่ต้องละไม่ต้องหยอกแล้วแหละแหมก็พูดมาซะขนาดนั้นละ
ก็พี่ไม่มีแฟนจริงๆ add ไปแล้ว
เอ้ยแฟนแต่แค่
add ไปแล้วเรา add ด้วยนะ
โอเค ไปแล้วไปแล้วไปแล้วบ๊ายบาย ว่าแต่ผู้สาวบ้านคุณอยู่ที่ใด ถ้า
ร้องเพราะจังอะ
ว่างผมจะรีบไปอะไรนะพี่
ร้องเพราะจัง
<laughs> ฟังฟังก่อน จะว่างผมจะรีบไป ต่อให้เมาแค่ไหนก็ไป หา ว่าแต่ผู้สาวบ้านคุณอยู่ที่ใด ขอกระซิบว่ารักไกลๆบ้านอยู่ไหนลองบอกอายมา พอละ เอา
ร้องเพราะอะ
โอ้ย ทำไมเห็นแต่เพดานเนี่ย ทำไมเห็นแต่เพดานอ่ะ
อยากแอบดูไง
อยากแอบดู ไหนผมขอดูหน้าพี่หน่อย
ตกใจวะเนี่ย
โอ้ย โอ้โหก็น่ารักเกิน โตแล้วแน่เลยอ่ะหน้าตาแบบนี้
น่ารักตรงไหน โตแล้วนี่
20เท่าไหร่20เท่าไหร่
หน้าแก่มากเลยเหรอ
ไม่ก็แบบดูโตไง
นี่ครับเท่าไหร่
22อะ22พอละ ได้ไหม
อ่ะดีๆสิบเท่าไหร่คิดว่าเท่าไหร่
22 ไงคิดว่า
คิดว่าเท่าไหร่อะดูหน้าข้างๆ ฮะ
25อะ25ได้
อืม
ใช่ไหม
ไม่ถึง
เอาไม่ถึงเหรอ
โต ไม่ถึง
เท่าไหร่อ่ะ
แสดงว่าฉันหน้าแก่แล้ว23
23อืมผมอะผมเท่าไหร่
ทำไมหน้าแก่เหรอ
ผมเท่าไหร่ดีผมเท่าไหร่ดี
สิบ สิบ16เหรอ17
<laughs> จะมาทายถูกด้วยวะ ใช่แล้วพี่
ไม่รู้ดิ
พี่ชอบฟังเพลงไหมเนี่ย
ร้องเพลงให้ฟังอีกหน่อยดิ
เอ้ย ใจตรงกันเลยใจตรงกันเลย
ชอบ
ฟังเพลงอะไรดี
แต่ร้องไม่เป็นไง
เพลงอะไรดีเพลงอะไรดี
อะไรก็ได้
ถ้าให้ผมร้องนี่เดี๋ยวผมร้องแต่เพลงเศร้านะ โอเคเอ้ยโอเคจัดไป
ได้
แป๊บหนึ่งหาคอร์ดอยู่ นานกว่าจะจำใจ กว่าจะเรียนรู้มันเป็นอย่างไร รักของเธอกับฉันมันไม่ง่ายเมื่อวันเวลา เฮ้ยเห็นหน้าพี่ด้วยอยากเห็นหน้า เนาะ
ตั้งใจฟังอยู่
อุ้ยดูหน้าด้วยอยากดูหน้า
เขิน
ผมไม่เขินเร็ว
เขิน
หรือผมไม่มีกระจิตกระใจร้องเพลงอะผมไม่เห็นหน้าพี่อะ
มันเขิน
ผมไม่เห็นหน้าพี่ผมไม่มีกระจิตกระใจร้องเพลง เอออย่างนี้สิ
จิตกระใจร้อง
ที่คอยสั่งสอนให้เราเข้าใจ แม้นตัดสินให้ต้องลา ฉันคงไม่โทษที่เธอไปเพราะว่าเข้าใจ ตลอดมา หมดเวลาแล้วเธอคงต้องไป แต่สิ่งที่เหลือในใจ ยังอยู่คือความคิดถึงที่เธอเป็นไม่รู้พูดไม่ได้ ทำได้เพียงแค่คิดถึงเธอ
แสดงว่าปกติร้องเพลงบ่อยแน่เลย
ใช่เหรอทำไมถึงรู้อ่ะ
ก็ ไม่รู้ที่ความรู้สึกมันบอก อาจจะร้องกลางคืนหรือไม่ก็เป็นนักดนตรีนักร้องอะไรสักอย่าง
เอ้ยว่าไปไม่มีไม่มีไม่มี ใครมาเปิดหมอลำเนี่ย
ตำบลอะไรนะ
อยู่แม่สายครับอยู่แม่สายเป็นคนเหนือเป็นคนเจียงไฮ้ครับ
แล้วคนนั้นเขาฟังหมอลำด้วยเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ก็เรียนแบบเฟซนี่ไงพี่ไปเจอไง อาจจะเป็นเพราะฉันเอง
อืม เขินนะทำไมร้องเพลงก็ต้องเขิน
ที่ไม่เคยก้าวเดินพบเธอ ปล่อยมือเธอนั้นต้องอ้างว้าง อาจจะเป็นเพราะเส้นทาง ที่ยิ่งเดินก็เหมือนยิ่งห่าง ที่จะทำให้เราแยกทางห่างไกล อย่ากังวล เมื่อวันนี้เธอต้องไป กับเขา อยากให้เราจบ อย่างเข้าใจ ไม่ผิดหรอกที่เธอ จะทิ้งฉันไปมีเขา ไม่ผิดหรอกที่เราไป กันไม่ได้ ความผิดในวันนี้ ฉันขอรับมันเก็บไว้ก่อนเธอจะทิ้งฉันไป ให้รู้ที่เธอทำไป ที่จะทิ้งฉันไปไม่ใครไม่ผิดหรอกเธอ จบละท่อนฮุกคอละ
คนที่ร้องเพลงเศร้าแล้วไม่
ไม่ชอบไม่ชอบเพลงเศร้าเหรอ
ไม่เวลาตัวเองร้องเพลงเศร้าแล้วมันไม่เศร้าไง
เวลาผมร้องเพลงเศร้าแล้วมันไม่เศร้า
เข้าใจปะ
ทำไมมันไม่เศร้าอ่ะ
อืม ไม่เลยดิมันเขิน
เขินเฉยเลย งั้นถ้าผมร้องเพลงแบบแนวจีบจีบนี่พี่จะไม่เขินกว่าเดิมเหรอเนี่ย
โอ๊ย ยุงกัด ไม่รู้ดิ
อ่ะเดี๋ยวผมจะร้องเพลงที่แบบคิดว่าพี่จะเขิน
เขินแล้วไม่ต้องร้อง
โอ้ย คนบ้าอะไรจะน่ารักขนาดนี
ไม่ฟังเขินฟัง
้ เอา
เขินจริงจังนะเนี่ย <laughs>
โอ้ย
เขินจริง
เราไปไม่ถึงไม่จบท่อนเลย
แสดงว่าร้องเพลงจีบสาวบ่อยแน่เลย
โอ้ <laughs> เพลงนี้มันก็แบบเออมันน่ารักดีไงก็มาร้องให้พี่ฟัง
มีแฟนอยู่แล้วงี้ปะ
เฮ้ย ผมหน้าผมไม่มีใครเอาแบบทำแฟนหรอกจริง
เอ้ย โหหล่อขนาดนี้
โอ้ยว่าไปพี่ก็น่ารักขนาดนี้แม่มีแฟนไปแล้วเรียบร้อยแหละจริง
ถามจริง เอาอะไรเป็นน่ารักวะเนี่ย
ใช่ น่ารักดี อ่าแต่หลอดไฟเริ่มจะน่ารักกว่าละเห็นหลอดไฟบ่อยเกิน
เอาไว้แบบมีคนมา
เป็นไงล่ะเธอโดนเขาทิ้งมาเจ็บไหมล่ะเธอเขาไม่เอาเจ็บไหมล่ะเธอ
ยังไม่เขินบ้างเหรอร้องเพลง
แต่ว่าเธอก็เขาอะไรนะพี่
เราฟังเราเขินนะ
ผมไม่เขินอะไรไม่เขินหรอกเออ รอให้คนน่ารักฟังไงก็เลยไม่เขิน
นึงดูสภาพหัว เนี่ย คือนอนแล้วไม่ได้หวีผมอ่ะ น่าเกลียดมาก
โอ้ยเมื่อยเว้ยเมื่อยขาจริงๆเลย
ไม่ได้คิดว่าจะให้เห็นนะ
เอ้ยนี่ผมก็เป็นคน
ไม่คิดว่าเออเปิดแค่นี้แค่นี้
นี่ผมเป็นคนโชคดีอะดิเงี้ย ใช่ไหม
ก็เพิ่งเลื่อนครั้งแรกเนี่ย
โอ้
เพิ่งโหลดมาในรอบ 2 ปี
ยเลื่อนมาเจอผมเลยเงี้ยเหรอ
หืม
เลื่อนมาเจอผมเลยเงี้ยเหรอ
ใช่ปกติเล่นกับเพื่อนจะแบบนั่งกันสามสี่คน
อ๋อ
ตอนนี้ มาทำงานอยู่คนเดียวนะคะ ให้ทายว่า ทำอาชีพอะไร
อะไรดีวะอันเด็กเสิร์ฟอะ
อะไรอีก
ขายเครื่องสำอางขายเครื่องสำอาง
แล้วทำไมฉันต้องเรียนจบแล้วมันต้องมาเป็นเด็กเสิร์ฟเนี่ย
อ้าวเรียนจบแล้วเหรอวิเรียนจบแล้วเป็นพยาบาลอะพยาบาลเป็นหมอ
ไม่ใช
เอาไม่ใช่เหรอ
่ อ้าว หรือว่าอายุเท่าไหร่
ใครเหรอ
อายุเท่านั้นยังไม่เรียน
เออเนาะ
อะไร
ก็เป็นแบบผู้ช่วยพยาบาลอะไรอย่างเงี้ย ทำอะไรดีอะ อ่าทำอะไรไหนบอกมา
มีไม้เรียวอยู่ในมือเลย
ฮะ
มีไม้เรียวอยู่ในมืออะ
เฮ้ยใช่เหรอเนี่ยพี่เป็นครูเหรอ เฮ้ย
ไม่เหมือนเนาะ
เหมือนคือนึกไปนึกมาก็เอ้ยก็ได้นี่หว่าก็ได้อยู่ อุ้ย
ไม่มีใครเชื่อ
จีบครูนี่ผิดไหมครับเนี่ย
ไม่มีใครฟังเลยจริง
สอนมสอนมหรือปอ
ๆไม่ด้วยความที่สอนนอกระบบไงมันก็เลยจะมีแต่แบบ นักเรียนที่ไม่สิเขาเรียนนักศึกษา ที่อายุแบบประมาณเท่าเท่ากันอย่างเงี้ย
อ๋อ
มันก็เลยไม่ค่อยมีคนฟัง
โอ้ยงี้ก็มีคนจีบกันมีคนมาจีบพี่ด้วยดีเงี้ยใช่ปะ แน่นอนแน่นอนแน่นอน สวยขนาดนี้ก็ต้องมีแหละ
ก็มีแต่คนที่เราไม่ได้จะจีบ
โอ
ที่เราไม่
้ย
โอ้ ครูกับนักเรียนมันจีบกันได้ซะที่ไหนล่ะ
อ้าวได้สิแม่
ก็ว่า
ของแบบนี้มันอยู่ที่ใจไม่ใช่สถานะ ใช่ไหม
โอ้โหมันเป็นจรรยาบรรณ
<laughs> มันเป็นจรรยาบรรณ
เพราะว่าไม่ใช่นักเรียนตัวเองอะได้อยู่
เอ้ย ไม่ใช่นักเรียนตัวเองได้อยู่ โอเค
โอ้ยไม่มีอะไรนอนเลยอะ
ผมว่าพี่ก็เออพี่หน้าตาแบบสวยนะพี่หน้าตาสวยนะ
ดูดินอนยังไงให้ยุงกัดก็ไม่รู้
พี่อยู่จังหวัดอะไรเหรออยู่จังหวัดอะไร
ชวนแล้วเนี่ย ไม่กล้องในนี้มันหลอกว่ะ
ไม่หรอกไม่หรอก
อยู่สุรินทร์ ไม่แต่มันหลอกจริงๆนะ ไม่ได้ขาวขนาดนี้
เอ้ยผมก็ไม่ได้ขาวขนาดนี้เนี่ย
ทำไมในกล้องมันขาวขาว
ผมก็ไม่ได้ขาวขนาดนี้อันนี้ก็หลอกเหมือนกัน ปลอมมากปลอมมากขอบอก
อืม
ว่าในลมช่วยพัดหัวใจพี่ลอยไป จากดินแดนที่ใด จากดินแดนที่เหนือที่ไกล
เขินเหรอ
แสนไกล
เขินเหรอ
ไม่ใช่เมื่อกี้ลืมเนื้อ ภาษาน้องช่วยบอกรักเธอยากนักภาษากายโอ้ยอายบ่แก่แล้วฟักจะบอกว่าฮักจะว่าได้ไหนลองมาพอรอว่านาฮักสักหมอกได้อายก็รอจัดเหมือนในโคยูบี so blind แม้ในคืนที่ไร้ดาวพี่ได้ให้
ไม่รู้อะต่อให้รู้ชื่อก็ไม่รู้คน
ไรนาวเธอส่องแสงสุขสกาวเปรียบเป็นดาวข้างฟ้าอยู่ที่ตรงนั้นฉันไม่กลัวความมืดมิดแม้ว่าไม่มีสิทธิ์จะเสอไปรักเขาแม้ในคืนที่ไร้ดาว ไม่ได้ยินแน่เลย
อะไรไม่ได้ยิน
จบแล้วไม่ได้ยินอ่ะ ผมรู้พี่ก็ชอบผมอย่าปากแข็งอย่าทำอย่างนั้นเลย ผมรู้มันไม่เหมาะสมแต่จังหวะเนี้ยมันต้องเคลียร์ให้ชัดเลยไม่ต้องทำเฉยรีบมาจ้องตาไม่ต้องมามัวเขินรีบเข้ามาพูดจา
ลายอะ
ผมรู้พี่ก็ชอบผมผมรู้พี่ก็ชอบผมรอยยิ้มของคุณ เด็กอ้วนมันดูไม่ดีงั้นเป็นเด็กน้องดีไหม
ได้ลาย
โอเคพี่งั้นผมไปละ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ฟังค่ะ
อุ้ยฟังฟังค่ะ
ฟังค่ะ
เล่นกีตาร์ฟังหน่อยค่ะ
ฟัง ฟังด้วยเหรอ
ดึงดันดันดึงดันค่ะ
ดึงดันเหรอ
เรา
โอ้ใจเอ๋ยจำไม่หัวใจไม่หลับจำดึงดันจะรักเธออยู่
เอา
ฉันจะไม่รู้อะไรนะพี่
ใหม่ได้ไหม เอาใหม่ได้ไหมเริ่มใหม่ได้ไหมเริ่มใหม่ได้ไหม
โอเคโอเคได้ได้ได้ทำไมอ่ะ จะถ่ายมัน
เอาเริ่มใหม่
โอเคได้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  เฮ้ยผมเขินแล้วเนี่ย
เอาไม่ได้ถ่าย
ไม่ได้ถ่ายเลย อ่ะเริ่มแล้วนะ
ยังไม่ได้ถ่าย โอเค อุ้ย
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ควรเราใส่กดวางเลยเอ้า
อะไรครับเนี่ย
เอาเลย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 
อะไรใช่ไหม
เธอ
โอ้ใจเอ๋ยทำไมหัวใจไม่หลับจำดึงดันจะรักเธออยู่ทั้งที่รู้ว่าเขาไม่ใช่แต่ยังจะรักเขาหมดหัวใจไปเขาทำร้ายย้ำๆซ้ำๆเติมอยู่โอ้ใจเอ๋ยทำไมรักใครจะง่ายได้ใจง่ายเกินไปไหมเธอ โอ้ใจเอ๋ย โอ้ใจเอ๋ย
เขาร้องเพลงคนดี
ทำไมเจ็บไม่จำเจ็บยังไงก็รักเธอ ช้ำยังไงก็รักเธอ ใครจะพูดยังไงก็รักเธอก็รั
ไปหมดอะข้อเสียหมดเลยอะ
ก
ไอ้บีมมึง
นี่ โสดไหมอะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อเอกครับชื่อเอก
ฮะชื่ออะไรนะคะ
เอกครับเอก
เอก อายุเท่าไหร่เหรอคะ
อายุเท่าไหร่อะ
อะไรนะเมื่อกี้คนเมื่อกี้พูดอะไรนะเมื่อกี้
อายุเท่าไหร่อะ
อายุเท่าไหร่คะ
อายุ17ครับ
โสดไหม
โสดครับ
นี่
แฟนไม่มีครับเมียไม่ให้มี
นี่ อุ้ยตายแล
<laughs> จ้บแล้ว
ว
จบ
ตายแล้ว โสดจริงหรือเปล่าเนี่ย
โสดจริงหรือเปล่าไม่ใช่ว่าเพียงแค่เหงา
ไปทุกที ไม่ใช่ค่ะหรอก
ว่าแต่ผู้สาวบ้านคุณอยู่ที่ใด ถ้าว่างผมจะรีบไป ต่อให้เมาแค่ไหน
ร้องเพลงจีบไหมอะ
เพลงอะไรนะพี่
เพลงจีบ เพลงจีบอะ
ชื่อจีบชื่อเพลงจีบ
ใช่
ใช่
ชื่อเพลงจีบ
เพลงอะไรวะไม่รู้ไม่รู้ไม่เคยฟังเลย
เก่าไม่เคยฟังหรอ
ใช่
เพลงเนี้ยที่มันร้องว่า
ลองว่า
เดี๋ยว เขามี
อยากบอกให้คุณนั้นได้เข้าใจว่าทางหัวใจผมมีแค่คุณทำงานเก็บเงิน เงินไปสู่ขอคุณวันพ่ออย่าเพิ่งยกคุณให้ใครทรัพย์สินเงินทองมันของนอกกายค่าฟันก็ตายไปหลายคน
ใจรัก
ให้นามสกุลผมเป็นของคุณทั้งชีวา ยอมพี่ให้เลย มันไม่ได้ผมร้องไม่เป็น
ป้องปลาบนป้องปลา
เป็นคนจังหวัดอะไร
เป็นคนจังหวัดอะไร
เป็นคนเจียงไฮ้ครับ
นี่คนเจียงไฮ้คนเจียงไฮ้นะนะ
ไม่ พูดเหนือไม่เป็น
อู้หนาได้ก็
ก็พูดตะกี้
ได้ครับ เอาก็อู้เหนื่อยอยู่แล้วตะกี้อะ
เอาแม่
แล้ว
ตกลงมีแฟนแล้วเหรอ
หน้าตาแบบนี้มีดีไหม
มีแฟน
นี่แหละ
ก็อาจจะมี
เนาะ
ขอเฟซขอไอจีได้ไหม
นี่
ได้ ขอ โทษ ขอโทษที่ทำเธอเสียใจ
เสียใจครับเขามีแฟนแล้วว่า
ไปละพี่ไปละ
บ๊ายบายครับ
พี่ขอเฟซพี่ก่อนได้ไหมขอเฟซพี่สองคนก่อนได้ปะ
ไม่มีเฟซเอาไอจีไปแทนได้ไหม
อ่ามาเลยจัดมาเลย จำเลย อยากหากยังไม่มีอะไรจะกล่าวยอมมอบใจมาสักทีที่ความผิดของเธอนั้นมีดังนี้หนึ่งคือเธอน่ะเห็นฉันเป็นคนอื่นไกล เชื่อได้ว่าฉันพร้อมไม่ว่าเป็นเรื่องใดโทษนะครับที่รักเธอยังฟังอยู่ไม่ก็ต่อไป งั้นก็สำคัญแต่เมื่อเธออยู่ข้อที่สองเรื่องที่เธอชอบใครสารตัดสินเป็นครั้งสุดท้ายเรื่องที่เธอต้องชดใช้ นับจากนี้ตลอดชีวิตต้องอยู่กับฉันอันนี้เฟซเหรอ
อันนี้เฟซอันนี้
อันข้างบนเฟซอันข้างล่างไอจี
แต่ไอจีแต่ไอจีของนี่แอดไปฟอร์ไปแล้ว
อ๋อ โอเคครับ บ๊ายบาย
ครับบ๊ายบายครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs>